Unilever Food Solutions ประเทศไทย จัดงาน The Future of Food The Future of Restaurant แบ่งปันความรู้เจาะลึกการดำเนินธุรกิจ อัปเดตเทรนด์ใหม่ สร้างแรงบันดาลใจ นำเสนอไอเดียและโซลูชันใหม่ๆ เพื่อติดปีกเสริมแกร่งให้ผู้ประกอบการอาหาร พร้อมการเรียนรู้เคล็ดลับความสำเร็จจากกูรูตัวท็อปธุรกิจร้านอาหาร และมีโอกาสได้ขยายธุรกิจต่อยอดจากผู้ประกอบการในแวดวงเดียวกัน
คือจริงๆแล้วตอนนี้สำหรับธุรกิจอาหารเราเห็นว่ามันมีการเจริญเติบโตมีปัจจัยเชิงบวกมากมายเลยทั้งในแง่ของนักท่องเที่ยวที่กลับมาการรับประทานอาหารนอกบ้านที่มากขึ้นตลอดจนเทคโนโลยีต่างๆที่เราสามารถนำมาใช้ในธุรกิจอาหารได้แต่ขณะเดียวกันเองมันก็มีปัญหาในแง่ของความ challenge หรือท้าทายต่างๆสู่ผู้ประกอบการร้านอาหารไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของต้นทุนที่แพงขึ้นจากค่าเช่าที่แพงขึ้นค่าแรงที่แพงขึ้นต้นทุนของวัตถุดิบดังนั้นเนี่ย Unilever Food Solutions ซึ่งถือว่าเป็นผู้นำในแง่ของธุรกิจอาหารเนี่ยเราจึงต้องการที่จะช่วยผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะเตรียมรับมือกับความท้าทายต่างๆที่เกิดขึ้นได้ Prep for Tomorrow จึงถือว่าเป็นคอนเซปต์พื้นฐานที่เราต้องการนำเสนอในวันนี้จึงเป็นที่มาในการจัดกิจกรรมและเป็นวัตถุประสงค์หลักในการที่เราจะช่วยผู้ประกอบการมีความพร้อมที่จะรับมือกับความท้าทายที่เกิดขึ้นค่ะ
ก็ในงานในวันนี้นะคะ ภายใต้คอนเซปต์ Gate to the Future นะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ ในสภาวะปัจจุบันนะคะ มีปัจจัยเชิงบวกค่อนข้างเยอะนะคะ เราก็อยากให้เหล่าผู้ประกอบการที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้ค่ะ เหมือนเตรียมตัวเพื่อไปต่อในอนาคตข้างหน้าในภายใต้คอนเซปต์ Gate to the Future ด้วยกันนะคะ ซึ่งไฮไลท์ภายในงานเองอะค่ะ นอกเหนือจากจะได้รับรู้เทรนด์อาหารที่กำลังมาในปีนี้แล้วนะคะ เราก็ยังมีเหล่า partner ต่างๆ รวมถึง guest speaker นะคะ ที่เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในวงการธุรกิจอาหารนะคะ มาช่วยแชร์เคล็ดลับ แชร์เทคนิคต่างๆ ในการทำธุรกิจให้เจริญเติบโตได้อย่างยั่งยืนในธุรกิจนี้ด้วยนะคะ ฉะนั้นไฮไลท์ในงานก็ทุกคนก็จะได้ทั้ง เมนู ideation ต่างๆ เป็นไอเดีย เป็น inspiration นะคะ รวมถึงไอเดียในการทำธุรกิจให้เติบโตไปในอนาคตได้ด้วยค่ะ อย่างในงานนี้เองอะค่ะก็จะมีเชฟป้อมนะคะ เป็นเหมือน brand ambassador ให้กับทาง Unilever Food Solutions นะคะ ภายใต้แบรนด์คนอนะคะ เชฟป้อมนะคะ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะคะ ก็เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงอยู่ในวงการอาหารไทยนะคะ ก็วันนี้เชฟป้อมก็จะมาแชร์เทคนิค รวมถึงเทรนด์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในวงการอาหารไทยโดยเฉพาะเลยนะคะ ซึ่งอาหารไทยเนี่ยถือว่าเป็น cuisine หลักที่ dominate อยู่ในตลาดในขณะนี้ด้วยนะคะ ก็คิดว่าในวันนี้ค่ะ สิ่งที่เชฟป้อมจะมาแชร์ให้เราฟังรวมถึง Celebrity Chef ท่านอื่นๆนะคะ ก็จะสร้างให้ทุกคนได้มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะ ผู้ประกอบการในงานนี้นะคะ นอกจากวันนี้ค่ะก็สามารถเดินชม Exhibition ต่างๆ ที่เรามีให้ แล้วก็สามารถทดลองชิมได้นะคะ ว่าเทรนด์แห่งอนาคตเนี่ยมันมีเทรนด์อะไรบ้างนะคะ รวมถึงการฟังกับ guest speaker ต่างๆ รวมถึงเชฟ Celebrity Chef เชฟป้อมนะคะ ก็จะได้ทั้งความรู้นะคะ แล้วก็ไอเดียใหม่ๆ ไปต่อยอดธุรกิจร้านอาหารของคุณได้นะคะ นอกจากนี้ค่ะเรามีเวิร์กช็อปด้วยนะคะ ที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้ลงมือทำจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำ marketing ออนไลน์นะคะ หรือว่าการจัดจานอาหาร ซึ่งณตอนนี้ถือว่าเป็นเทรนด์ที่มาแรงมากๆนะคะ ว่าเราจะทำยังไงให้ร้านอาหารของเราเนี่ยดึงดูดผู้บริโภคได้มากที่สุดนะคะ ท่ามกลางการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงในวงการธุรกิจอาหารนะคะ ฉะนั้นวันนี้ก็ค่อนข้างข้อมูลอัดแน่นนะคะ แล้วก็มีประโยชน์สำหรับผู้ประกอบการมากๆค่ะ
คือจริงๆแล้วมันก็เป็นหนึ่งพันธกิจของ Unilever Food Solutions เหมือนกัน เพราะเรารู้ว่ามีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาในธุรกิจมากมาย ในขณะเดียวกันก็มีผู้เล่นที่มีความเชี่ยวชาญทางธุรกิจ ดังนั้นเนี่ย community หรือการที่เราสามารถสื่อสารร่วมกันได้ เป็นส่วนหนึ่งที่ Unilever Food Solutions อยากเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพื้นที่ให้มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันระหว่างผู้ประกอบการ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถ เข้ามาใช้บริการหรือใช้พื้นที่ของ Unilever Food Solutions ในการติดต่อสื่อสารในการ connect กันหรือแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารได้ ก็อยากจะแนะนำให้ผู้ประกอบการทุกท่านนะคะ ติดตามข้อมูลข่าวสารของ Unilever Food Solutions จากในเพจมือโปรความอร่อย เพื่อนรักนักอบ ตลอดจน LINE UFS Thailand ค่ะ
วันนี้นะคะก็ดีใจและรู้สึกเป็นเกียรติมากที่มาแชร์เคล็ดลับให้แก่ผู้ประกอบการนะคะ ในงานของ Unilever Food Solutions เนี่ยก็นำความรู้และประสบการณ์ที่มีมาให้ทุกคนได้รับรู้และก็ หวังว่าจะช่วยให้ทุกท่านนำไปใช้ประโยชน์ได้และที่สำคัญนะคะ เราก็มีตัวช่วย จาก Unilever Food Solutions เช่น เครื่องปรุงต่างๆของคนอร์นะคะ ไม่ใช่ช่วยธรรมดาคือช่วยในธุรกิจของทุกคนได้ด้วย อันนี้ก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งค่ะ ในอนาคตนะคะ อาหารเนี่ยถ้าจะพูดเอาง่ายๆเราพูดง่ายๆดีกว่า พูดในแนวของประเทศไทยนะคะ จะมีองค์ประกอบหลายอย่างอะค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยประเทศ ในวงการอาหารเนี่ยมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยเทรนด์ของอาหารเนี่ยก็จะตามวัตถุดิบที่ ไม่ว่าจะเป็นของโลกหรือจะเป็นของไทยที่มีเพิ่มมากขึ้น แต่อย่างน้อยนะคะ อาหารก็คืออาหารต้องมีความอร่อยเป็นมาตรฐานนะคะ แล้วสำหรับผู้ประกอบ ธุรกิจอาหารเนี่ย ต้นทุนเป็นเรื่องสำคัญ ในอนาคตไม่ว่าคุณจะตามเทรนด์ใดๆ ไม่ว่าจะเป็นเทรนด์จากวัตถุดิบ เทรนด์จากความชอบของผู้บริโภคเนี่ยนะคะ ต้องคำนึงในความเป็นอาหารและต้นทุนของธุรกิจเป็นสำคัญค่ะ กลุ่มที่เข้ามาเริ่มธุรกิจอาหารใหม่ๆนะคะ ขอให้มองทุกอย่างให้รอบคอบแน่นอน อย่างที่พูดไปแล้วว่าการทำธุรกิจเราต้องคำนึงถึงต้นทุนกำไร ถ้าไม่ได้เนี่ยเราต้องคำนึงให้ทั่วละค่ะ เพราะฉะนั้น มันจะมีองค์ประกอบหลายละ จะมีองค์ประกอบหลายอย่างนะคะ อย่าผลีผลาม คิดให้รอบคอบ แล้วคุณจะไม่ผิดหวังนั่นหมายความว่า สิ่งที่คุณมาเริ่มต้น มีความต่างมีความเด่นกว่าคนอื่นไหม มีเอกลักษณ์ของตัวเองไหม ข้อ 2 คุณคิดรอบคอบในเชิงธุรกิจหรือยัง ว่าสิ่งที่คุณคิดเนี่ยจะขายได้ มีผู้บริโภคกลุ่มไหนที่เขาจะ รับความคิดหรือไอเดียของคุณได้ไหม ข้อต่อไปก็คือว่าสิ่งที่คุณจะทำ ต้นทุนและราคา ณจุดนี้ผู้บริโภครับได้ไหม ไอเดียบรรเจิดมาเริ่มธุรกิจใหม่ แต่ คุณมาในราคาที่สูงมาก เพราะว่าคุณไม่สามารถควบคุมต้นทุนได้ อันนั้น ก็หมายความว่าธุรกิจของคุณเดินต่อไปไม่ได้ แล้วคุณก็จะเจ็บตัวจากการขาดทุนค่ะสำหรับการที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์และก็ brand ambassador ของคนอร์เนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยดิฉันเองเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ที่ใช้จริง คือไม่งั้นเนี่ยเราจะออกมาพูดอะไรเต็มๆปากไม่ได้เลย ดิฉันดีใจเพราะว่าคนอร์มีผลิตภัณฑ์ที่ออกมาช่วยเราในแง่ที่ว่า สามารถควบคุมมาตรฐานของรสชาติได้ในระดับหนึ่งเลย และที่สำคัญของการทำธุรกิจนะคะ สามารถควบคุมต้นทุนได้นิ่งมากค่ะ ไม่ว่าผลผลิตในช่วงนั้นจะออกมาราคาแพงถูกเท่าไหร่ ผลิตภัณฑ์ของคนอร์เนี่ยจะช่วยควบคุมต้นทุนนั้นได้ ดังนั้นดิฉันก็เลยมีความรู้สึกว่าดิฉันพูดได้เต็มปากในฐานะพรีเซนเตอร์ว่าคนอร์จะช่วยคุณได้อย่างไรบ้าง ตอนนี้นะคะ ดิฉันก็มีรายการที่ร่วมเป็นกรรมการอยู่ ก็จะมี MasterChef ทั้งเด็กผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ Hell's Kitchen ซึ่งจบซีซั่นขอรอซีซั่นต่อไปนะคะ แล้วก็จะมีรายการใหม่ซึ่งเป็นรายการชื่อ The Spoon ออกมา เหล่านี้เป็นกรรมการทั้งสิ้นค่ะ จากนั้นก็จะมีช่อง YouTube ของตัวเองนะคะ คือครัวชั้นสูง ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยครัวชั้นสูงหมายความว่าการทำอาหารที่บางคนนึกว่ายาก แต่ชีวิตปัจจุบันคุณอยู่ในคอนโด หรือบ้านที่มีครัวเล็กๆ คุณทำได้ทั้งนั้นค่ะ และอีกรายการหนึ่งก็คือรายการคิดเช่นป้อม คิดเช่นป้อมเนี่ยเป็นรายการที่ นำอีกคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นดาราอินฟลูเอนเซอร์มาทำงานโดยมีกำแพงกั้น มาทำอาหารนะคะ โดยมีกำแพงกั้น แต่ในฝั่งของดิฉันเนี่ยดิฉันก็จะบอกสูตรเต็มที่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าอีกฝั่งหนึ่งจะทำได้หรือไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นรายการนี้คิดเช่นป้อมติดตามได้ใน My Channel Official ทาง YouTube ค่ะ